Phase loss นะตัวนี้ไม่มีตัว delay
โอเค
หน่วง กดปลด F4 ดิ
โอเค อีกตัวอีกตัวอีกตัว
ล่วงทีนะ ไม่หน่วงนะ ตัว voltage relay หรือ phase protection relay ก็ดับเลยโอเค สับเข้าไป เดี๋ยวมันก็ทำงานอัตโนมัติ ปุ๊บ ครบ ปุ๊บ auto ไฟมาครบ ใช่เข้าเองเลยนะ โอเค
ไม่อายแล้วก็
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ตั้งเว้ย
นะสบายใจ
นั่นแหละ
ต้องหน่วงไหมพี่
แต่ไม่มีแล้ว
ฮะ
จริงควรจะหน่วงไหม
ถ้าของครบแล้วก็
ควรจะหน่วงไหม
อืมถ้าตั้งใจ
มันต้อง
ก็
สนใจอยากได้
หน่วงสัก3 วิอ่ะ
นี่
พอดีตัวเนี้ยมันเป็น ตัว UVT coil
เยอะอยู่เนี่ย
เนาะ ก็ ต้องเปลี่ยนตัวเนี้ยตัวนี้ตัวสีส้มๆอ่ะ
เราก็จะเป็น ถ้าเราขยัน
อ่า
ขยันมองอ่ะ
อ่าครับ
OPC นะ
ได้
ครับ
WIP OPC ก็ ปัจจุบันออกรุ่นใหม่มาแล้ว หรือไม่งั้นก็ติดตั้งไอตัวไอ้ delay เพิ่ม
OPR 3
ตัว yu_delay ประมาณนั้น ตัวนี้ก็ close เรียบร้อยอ่ะก็เช็คเตรียมจ่ายไฟไป
เอาโหลดนะครับ
ก็อยู่โหมด auto auto auto
04
โอเค
5 6